สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งตัว Power BI Desktop ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถดึงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมา แล้วก็มาสร้างเป็นตัว Dashboard Visualization แบบต่างๆ ได้เยอะแยะเลยนะฮะ คราวนี้ลองมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ผมแนะนำให้ติดตั้งผ่านตัว Microsoft Store นะครับ อย่างเช่นในเครื่องผมเนี่ยมาคลิกแล้วก็พิมพ์ Store เข้าไปนะฮะ Microsoft Store เนี่ย อันนี้เวอร์ชันไหนของ Windows ใหม่ๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับคลิกเข้าไป Microsoft Store แล้วก็ตรง Search ตรงนี้ก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า Power BI Desktop นะครับ Power BI Desktop อ่าคือตัวนี้เน้นนะครับต้องมีตัว Desktop ด้วยนะครับนะคลิกไป แล้วตรงนี้คลิกตรงปุ่ม Get ตรงนี้อ่าคลิกไป แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลด น่าจะประมาณอยู่ที่เกือบเกือบเจ็ดร้อย เมกนะฮะ พอมันดาวน์โหลด แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บติดตั้งติดตั้งเสร็จปุ่มตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Open ก็แสดงว่าเราติดตั้งตัว Power BI ได้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตอนนี้มันก็บอกแล้วดาวน์โหลดไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมกจาก หกร้อยสามสิบห้า เมกแล้วข้อดีของการติดตั้งด้วยวิธีนี้นะครับก็คือปกติถ้าเราไม่ได้ไปปรับแต่ง Microsoft Store เนี่ยมันก็จะ auto update แล้วตัว Power BI Desktop เนี่ยมักจะมีการอัปเดตกันทุกๆเดือนเลยนะครับคล้ายๆกับอารมณ์ของพวก Microsoft Office อ่าตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จละ มันก็จะขึ้นคำว่าเนี่ย installing ติดตั้งไม่นานนะครับอ่าเสร็จกด Open ตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่ามาเช็คที่ตรงเมนูของ Windows ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิก Start ไปแล้วเราก็จะเห็นเนี่ย Power BI Desktop ก็คลิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เราก็จะได้หน้าจอของ Power BI Desktop นะครับขึ้นมาเนี่ยในนี้แนะนำให้ไปดู Tutorial ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ต้องการนะครับ ผมก็ปิดไปเนี่ยแล้วก็อันนี้เราไม่ต้อง subscribe อะไรก็ได้นะครับ maybe later ไปอ่าแล้วก็ close เนี่ยแล้วมาดูเวอร์ชันที่ผมติดตั้งมาคลิกที่ help ตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่ about ตรงนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันของเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วข้อดีของ Power BI ก็คือพวกนี้เนี่ยหลักๆก็คือมันจะเป็นตัวช่วยในการดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ แล้วก็เอามาสร้างตัวกราฟ Visualization แบบต่างๆนะฮะ ในนี้ก็มีกราฟให้ดูประเภทเยอะมากนะครับ แล้วก็คงจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยอย่างเช่นในนี้นะครับ get data ถ้าดูทุกอันนะครับ all ตรงนี้เนี่ย Excel ก็ได้ text file ซี เอส วี เอ็กซ์ เอ็ม แอล JSON ดึงมาทั้งโฟลเดอร์ พี ดี เอฟ หรือว่าพวกตระกูล Database ก็ดึงได้หมดนะครับ เอส คิว แอล Server ตัวนี้ Microsoft Access หรือว่าจะเอาจาก Server Analysis Service เนี่ย Oracle ดี บี ทู อะไรเนี่ยโอ้มีเพียบเลยนะฮะ อันนี้ผมว่ามีเป็นร้อยเลยนะนะครับ ในนี้ก็คือข้อมูลที่สำคัญสำคัญมันสามารถดึงมาได้หมดเลยนะครับ ส่วนเทคนิควิธีการดึงข้อมูลแล้วก็วิธีการสร้าง Visualization ผมจะกล่าวในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ ลองไปติดตั้งตัว Power BI Desktop ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ